ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับคำที่ใช้พูดตอบรับตอบตกลง ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยจริง ๆนะคะ แต่คำต่อไปนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยสักเท่าไหร่ค่ะคำแรกเลย indeed indeed คำนี้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยใช้เป็น adjective จะหมายถึงอย่างแท้จริง โดยแท้จริง แน่นอนแล้วจริงๆนะคะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราก็สามารถนำคำศัพท์คำนี้เนี่ยนะคะ มาพูดเป็นคำตอบรับได้ โดยจะมีความหมายว่าใช่ตัวอย่างนะคะ Is this your cat? Is this your cat? It is indeed. It is indeed หรือว่า indeed it is ก็คือแน่นอนที่สุดใช่เป็นแมวของฉัน อีกคำหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะแทบไม่เคยได้ยินกันเลย ก็คือคำว่า affirmative affirmative คำนี้เป็นคำนามนะคะ จะหมายถึงการตอบรับหรือว่าคำตอบรับคำยืนยัน หรือว่าข้อความที่แสดงการตอบรับค่ะ โดยคำนี้นะคะมักจะใช้กันในวงการทหารค่ะ ทางวิทยุสื่อสารนะคะ ทางการบินเวลาที่นักบินเนี่ยโต้ตอบกลับมา อาจจะพูดไปนะคะว่า affirmative หรือว่าใครนะคะ ที่เล่นเกมแนวทหารการรบบ่อยๆนะคะ คงจะเคยได้ยินกันแน่นอนเลยนะคะคำนี้เรามาดูตัวอย่างการสนทนากันนะคะ A บอกว่า the path is cleared move on ทางปลอดภัยแล้ว เดินหน้าต่อไปได้ B ก็บอกว่า affirmative affirmative ก็แปลว่ารับทราบนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ A บอกว่า Were you in New York on March the 3rd? Were you in New York on March the 3rd? ก็คือวันที่ 3 มีนาเนี่ย คุณอยู่ที่นิวยอร์กใช่หรือไม่B ก็ตอบกลับไปว่า affirmative ก็คือยืนยันใช่ ฉันอยู่ที่นิวยอร์กคำว่า affirmative นะคะ จะตรงกันข้ามกันกับคำว่า negative negative ที่ใช้ในวงการทหารนะคะ หรือว่าการสื่อสารทางวิทยุการบินค่ะ ซึ่ง negative ก็คือการปฏิเสธว่า no no นั่นแหละค่ะ เวลานักบินเนี่ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นทหารก็ได้ เขาถามตอบกัน ก็จะใช้คำว่า affirmative หรือว่า negative เพื่อป้องกันความสับสนนะคะ ถ้าต้องตอบว่า yes หรือว่า no แบบสั้นๆ ขอบคุณ True Vision Group และก็ CT Bright Holdings นะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ